สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Modder Society ครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคุณโจ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นครับคุณโจครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ โอเคครับผมชื่อโจนาธานเชษฐวุฒิฟรานเซติโอครับผม ผมมี YouTube Channel แล้วผมมีทำการ modding ด้วยครับผมบนพวกคอมพิวเตอร์ครับ
มี YouTube Channel ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
คือส่วนมากผมจะทำพวกรีวิว modding แล้วก็ไปพวกงานอีเวนต์คอมพิวเตอร์ครับ
เห็นพูดไม่ชัดนี่คือเป็นคนต่างชาติ
ครับผมครับผมลูกครึ่งอินโดจีนไทยครับผมครับ
โอ้โหสามสัญชาติเลยนะครับ
<laughs> ครับผม
ทีนี้พูดได้สามภาษาเลยไหม
เอาไม่ได้ครับผมพูดแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครับผมครับ
อย่างน้อย ทีนี้อย่างที่บอกว่า Channel ใช้ชื่อ Channel ว่าอะไรนะครับ
jojococo Studio
โอ้โห ชื่อยาวมาก <laughs> คือเกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์คอมแหละ
ฮาร์ดแวร์คอมอย่างเดียวครับผม
ส่วนของ Channel ของคุณโจก็ถือว่าคนดูเยอะมาก มีหลักหลายหมื่น
เอาล่ะ ครับอ่าฮะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของ CaseMod นี่ก็ถือว่ามีแบบระดับหลักแสนสองแสนก็มี
ครับอ่า
โอเค ตอนแรกก็เริ่มทำรีวิวก่อนถูกไหม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
แล้วก็เริ่มมาสนใจ CaseMod ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ช่วงต้นปีที่แล้วครับผมเออ
ปีกว่าๆปีครึ่งละเกือบ2 ปีละ
อ่าใช่ใช่ครับผมเออ
จุดเริ่มต้นที่เริ่มมาสนใจ CaseMod เพราะ
เพราะ <laughs> เพราะผมเบื่อ
เบื่อแบบเคสเดิมๆ หรือว่าว่าง
<laughs> ไม่ ว่างครับ
ว่าง
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือผมรู้สึกว่าผมกลับบ้านจากทำงานแล้วผม คืออยากทำอะไรผมไม่อยากรู้สึกว่างๆครับผม
ก็เลยเริ่มมาทำ CaseMod
ใช่ครับผม
ได้รู้จัก CaseMod มาจากไหนดีวะ
จาก JP Modify ครับผม
JP Mod จากต่างประเทศ
เจสซี่ครับผม
อันเจสซี่ก็คือเห็นก่อนเลยว่าเขาทำอันนี้
อ่า ครับผมคือผมพูดตรงๆนะครับคือผมไม่รู้ว่าคนไทยมีการ CaseMod แล้วผมก็เห็นJP Modify เขาทำ CaseMod นู่นนี่นั่นผมก็เลยเออมันก็ดูแบบสนุกดีครับผมแล้วผมก็อยากลองทำเอง
เพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
modder คนไทยคนแรกที่เราเห็นแวบแรกเลยคือใครที่รู้จัก เอาคนแรกเลยนะที่เห็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ใน YouTube ก็ได้
ผมคิดว่าMr. Slim ของพี่หวายครับผมครับ
คืออันนั้นคือเคสแรกที่เห็นว่าคนไทยทำ
เออ เออครับผม
ก็คืออันนั้นจะเป็น The Modder Season 2 น้าหวายเป็นคนทำ
อ๋อ ครับผม
น้าหวายที่อยู่น่านเขาได้ฉายาว่าน้าหวายสายหลอก
เออเออเออ
ทำไมไอ้ที่เราได้ไปเห็นเคสตัวนั้นความรู้สึกแรกรู้สึกไงบ้าง
<laughs> มันแบบโอ้โหรู้สึกเจ๋งมากเลยเออทำไมแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าแบบคนไทยนี่แบบงานเจ๋งมาก
เออทำได้ขนาดนี้
ผมคิดว่างานคนไทยนี่เก่งแบบดีดีที่สุดว่ะเออถ้าเกิดเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับ
ทีนี้เราก็เลยเริ่มสนใจแบบจริงจังละ
ใช่ครับผมก็เลยแบบเริ่มซื้อแบบอะไรอะแบบพวก Dremel หรือว่าพวก Motor Saw หรือว่าอะไรแบบอุปกรณ์ที่แบบ
ทำมือได้
ทำมือก่อน แล้วก็พ่นสีใช้ด้วยแบบสเปรย์เออครับผม
สเปรย์ ก็คืออันนั้นคือในส่วนของงานมือเนี่ยที่เราทำแล้วผลงานชิ้นไหนที่ เฮ้ยรู้สึกแบบ worldwide ที่สุด
เอาไว้ที่สุดก็คือตัว NZXT ครับผม S3 340 ครับผมครับ Elite ที่จริง modification ของตัวเคสนี่มันคือแบบมันง่ายมาก
ธรรมดา
คือมันธรรมดาแต่ผมแค่คิดว่าช่วงนั้นอ่ะเคสนั้นมันบูมอยู่
อืมคือกำลังได้รับความนิยม
เออแล้วพอดีผมเอาไป mod แล้วแบบทำอะไรแบบนิดนึง ผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบ modification ที่มันง่ายมากแล้วคนอาจจะทำได้
เข้าถึงคนเข้าถึงง่าย นี่ไงคือสิ่งที่
ใช่ครับเออ
ที่เราต้องการใน The Modder Society เพราะฉะนั้นไอ้เคสตัวนั้นอ่ะเราก็ใช้พวกเลื่อยจิ๊กซอว์อะไรอย่างนี้เหรอ
เอาล่ะ อ่าใช่ครับผมครับ
ทั้งหมดเลย
อ่าครับผมทั้งหมด
ไม่ได้ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องเลเซอร์ CNC
ไม่มีไม่มีครับผมครับเออไม่มีครับ ที่ผมทำคือผมทำช่วงแค่ข้างหน้าอย่างเดียว front panel
เราเปลี่ยนมันยังไง
คือไอ้ front panel นี้อ่ะมันถอดออกได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วไอ้แผ่นนั้นอ่ะผมก็ไม่ใช้ละผมใช้เป็นแผ่นอะคริลิกมา
ประกบไป
มาประกบ แต่ที่แบบที่เด่นที่สุดคือมันจะมีช่องแบบให้มันมีเส้น RGB ออกมา
อ๋อเราใส่ไฟเข้าไปหลังแผ่นอะคริลิก
ครับผมครับ
โมเฉพาะฝาหน้าเหรอ
แค่นั้นเองครับผมโม
ทั้งเครื่องนะ
แค่นั้นเองครับเออ
แต่ยอดวิวเท่าไหร่
ประมาณ 200,000 กว่า
ที่ผมดูเมื่อกี้ประมาณ 250,000 260,000
ประมาณนั้น
ถือว่าเยอะมาก
ครับแต่ผมแค่คิดว่ามันเป็นเคสที่คนชอบชอบมาก
แล้วเหมือนเป็นจังหวะที่
ต่างประเทศเออ
คนกำลัง search หาพอดี
อะไรประมาณนั้น
แล้วมาเจอวิธีการ modify แล้วเราได้สอนไหม สอนเทคนิคอะไรอย่างนี้ไหมในการทำวิดีโอ
มีผมไม่ได้สอนที่แบบโดยตรงแต่ผมแบบถ่ายแบบขั้นตอน
อ๋อ
ทุกอย่างเลยครับผมเออถ้าเกิดแบบพี่ไปดูในวิดีโอก็เออ
คือตัวนั้นก็คือแสดงว่าสอนแค่ทำฝาหน้าเนี่ยนะ
เออแค่นั้นเองแล้วก็มีระบบชุดน้ำด้วยครับผมเออผม
ชุดน้ำเป็นระบบเปิด
อ่าครับผม
แล้วเครื่องนั้นยังอยู่ไหมตอนนี้
เครื่องนั้นก็ผมให้เพื่อนไปละ
ให้เลยเหรอ
ไม่ไม่คือ
ขายต่อ
ไม่ไม่ไม่คือแค่ให้เคสอย่างเดียว
อ๋อโอเคฮาร์ดแวร์ขอ
แต่ว่า ฮาร์ดแวร์ผมเก็บแล้วก็เอามา reuse เออครับผม
ที่เพื่อนขอเคสนี่เพราะว่าชอบการ modify หรือว่าไม่มีเคสใช้
ไม่มีเคสใช้
อันนั้นคือวัตถุประสงค์หลัก
<laughs> ใช่
แล้วอีกอันนึงในส่วนของที่แบบเฮ้ยยอดวิวเยอะๆ
อ่าฮะ
ที่หลักแสนมีตัวไหนอีก
ก็มีตัว Fractal Design Define C ครับผมครับพอผมทำ NZXT อันนั้นเสร็จปุ๊บทางบริษัท Fractal เขาติดต่อผมมาแล้วว่าเฮ้ยคุณอยากมา
คือจุดเริ่มต้นมาจาก NZXT เหรอ
modify ของเรา ใช่ใช่ครับผม
คือเขาเห็นผลงานนี้
เออผมคิดว่านะครับเออเพืราะที่จริง
อ ม
Fractal เขาติดต่อผมมาตั้งนานแล้วแต่เขาแบบหายเงียบไปแล้วพอผมปล่อยวิดีโอนี้เขาก็เห็นอะไรอ๋อโอเคเออให้เคสอันนี้
อ๋อ เออ
ช่วงนั้นผมมีแค่ประมาณผมจำได้เลยประมาณ2-3 พัน subscriber อย่างเดียวครับเออแค่
2-3 พัน
เออ
ตอนนี้ประมาณ 19,000 20,000
ช่วงนั้น ประมาณนั้นครับผม
ภายในระยะเวลาประมาณปีเศษๆเอง
อ่าครับผม
ก็ถือว่าโตไวมาก ทีนี้ตัว Defy C ที่เราบอกว่าของ
อ่าฮะ
Fractal เรา
อือฮึ
modify ตกแต่งอะไรบ้าง
อ่าเหมือนกันครับผมแค่ front panel อย่าง เดียว
Front Panel อย่างเดียว
ตัวเคสนี้อ่ะมันจะมีแค่สีดำอย่างเดียวผมพ่นทุกอย่างเป็นสีเงิน ครับ
ตัวเคสจริงๆ body เป็นสีดำ
ใช่ใช่ครับผม
เราพ่นสีเงินทั้งนอกทั้งในเลย
ทั้งนอกข้างในเลยครับผมครับผมครับ
ปกติเวลาพวกพ่นเคสเนี่ยอันนี้เป็นความรู้สำหรับ user ใหม่ๆที่สนใจ
อ่าฮะ ครับ
เราพ่นทับได้เลยไหม
พ่นทับเลย
สมมุติเรารื้อมาปุ๊บเราพ่นเลยนะ
อ่าเราก็แบบควรขัดขัดเรียกว่าอะไรนะขัดตัวเคสด้วยอะไรเรียกว่า sand
ขัด กระดาษทราย
กระดาษทรายเออ sandpaper
ครับไม่ต้องแปลกใจครับอย่างที่บอกก็คือคุณโจเป็นลูกครึ่งบาง ส่วนมากจะติดภาษาอังกฤษ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
<laughs> ภาษาไทยบางคำอาจจะนึกไม่ออกซึ่งก็เป็นปกติโอเคงั้นผมสรุปตัว
<laughs> อ่า ครับ
Fractal ที่บอก
ครับ
คือเราทำสีใหม่หมดคือสีเงิน
ครับ
แล้วก็เปลี่ยน front panel
Front panel แล้วมันจะมีโลโก้ใหญ่ๆไอตัว snowflake ของเขา Fractal ข้างหน้าเออ
คือนั้นเราทำเองเหรอ
เอออันนั้นผมก็ใช้แบบเรียกว่าอะไรนะเครื่องมือใช้มือเหมือนกันทุกอย่างเออ
เฮ้ย ทำยังไงครับหมายถึงว่าเครื่องมือที่บอกมันเรามากัดเป็นลายเองเนี่ยนะ
อ๋อเอออีกอย่างหนึ่งผมซื้อไอเรียกว่าอะไรนะเครื่องมือที่ตัดสติกเกอร์ออกมาครับ
ก็เลยได้เป็นลายอย่างนั้น
ลายที่แบบละเอียดดีๆครับผมเออแล้วผมแบบพ่นทับแล้วผมลอกออกอะไรประมาณนั้นเออ
เข้าใจก็คือถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้มีเครื่องตัดสติกเกอร์ก็ต้องมานั่งกรีดมือ
ใช่เออเออเออใช่ใช่ครับผมครับ
ก็ได้เหมือนกันแต่เสียเวลา <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
อ่าอ่า
คือทำแค่นี้จริงๆมันก็ถือว่าเป็นการตกแต่งคอมให้ตามสไตล์เราคือบางทีไม่ต้องเป็นโลโก้แบรนด์ไงเป็นโลโก้ของตัวเราเอง
ใช่ใช่ครับผม อ่าใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหม หลังจากเมื่อกี้เราพูดถึง2ตัวที่เรียกว่า worldwide หน่อยเพราะว่ายอดวิวนี่หลักแสนแต่ว่าวิธีการทำก็ง่ายๆ
อ่าครับผม ครับ ครับ
ทีนี้ยังมีเครื่องที่แบบเฮ้ยเราชื่นชอบอีกไหมที่ทำมาก่อนที่จะถึง2ตัวนี้
มีครับผมแล้วทุกวันนี้ผมยังเก็บอยู่
มันคือ
<laughs> ผมเก็บอยู่เพราะว่ามันเล็ก <laughs> แล้วผมคิดว่าอาจจะใช้ในอนาคตมันเป็นตัวนี้ครับผมครับตัว Kuga QBX Case ครับผม
ตัวนี้คือมันมาทรงนี้เลย
มาทรงนี้แล้วมันสีดำครับ
อ๋อเราก็ทำสีใหม่เหมือนเดิม
ใช่เอาฝุ่นเยอะเหมือนกัน <laughs> แล้ว
คือเรียกว่าตั้งไว้ไม่ได้ใช้
ใช่ครับผมแล้วคือตอนแรกอ่ะ เคสอ่ะมันสีดำหมดใช่ไหมครับแล้วทั้งสองฝั่งอ่ะมันหน้าตาแบบนี้
อืม
ผมก็เลยตัดแค่ ฝั่งนี้ออกมาแล้วก็วางแผ่นอะคริลิกทับแค่นั้นเอง
คือจริงๆมันเป็นฝาทึบ
ฝาทึบ
สองฝั่งเลย
แบบนี้แบบนี้สองฝั่ง
เอาเป็นแบบนี้สองฝั่งเลย
ครับผมครับสีดำหมดแล้วผมก็ก็ตัดอันนี้ครับผมแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
ง่ายๆแบบไม่มีอะไร
อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้คือฝาเดิมข้างในที่เราตัดนี่คือมันเป็นฝาเคสเดิมเหรอ
เออเออเออใช่ครับผมเอออันเดิมเดี๋ยวผมถอดออกก็ได้ครับ
แล้วเราก็ทำอะคริลิกมาครอบทับอีกทีนึง
ใช่ครับวันนี้ผมเริ่มหลุดออกมาแล้วเออประมาณนี้ไม่มีอะไรครับผมเออ
อืม เอ้ยไอสีนี่คือเราเอาติ๊กเกอร์แปะแล้วก็พ่นเหรอ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อ่า
เออ
ก็คือเทคนิคง่ายๆ คือเราต้องทำยังไงอ่ะ
ง่ายๆครับผม คือผมใช้เรียกว่าอะไรนะเทปขาวเออครับผมเออธรรมดามากครับผมผมก็พ่นทับ
ที่เป็นเทปกระดาษแหละ อืม
คือเหมือนช่วงแรกผมเอาสีเหลืองหรือสีดำก่อนผมจำไม่ได้นะครับ
อ๋อก็คือพ่นหมดเลย
พ่นหมดเลยแล้ว ก็เอาเทปทับอีกทีหนึ่ง
เพื่อพ่นอีกสีหนึ่ง
อ่า อ่าครับผมแค่นั้นเองไม่มีอะไรเออ
อ่าอันนี้คือเทคนิคการเล่นลายง่าย
<laughs> เออง่ายมาก
ไม่ ทำไมเคสนี้ที่เราบอกว่าเฮ้ยชอบเป็นพิเศษ
มันโอเคมันหนึ่งมันเล็ก
อ่า
<laughs> แล้วมันไม่เกะกะพื้นที่ครับ แล้วสองคือ
อืม
ผมแค่ชอบดีไซน์แบบส่วนตัวนะผมชอบดีไซน์ส่วนตัวเออ
อืมคือมันดูกระทัดรัดดีใส่บอร์ด
อ่า
ITX
ITX ครับผมใช่ใช่ครับผมครับ
เท่านั้น ไมโครไม่ได้
ไมโครไม่ได้อันนี้ ITX อย่างเดียวครับเออแต่มันเป็นเครื่องแรกของผมด้วยที่ผมใช้คอมพิวเตอร์ครับ
อืม เครื่องนี้ก็ลงอยู่ใน YouTube
มีด้วยครับผมครับ
เดี๋ยวนะเครื่องแรกที่บอกว่าใช้คอมพิวเตอร์หมายความว่า
หมายถึงว่าเครื่องแรกที่ผมบิวเอง
อ๋อ
ปกติผมจะซื้อโน้ตบุ๊กอย่างเดียวหรือว่าซ
อืมื้
อคอมที่มันประกอบมาสำเร็จรูป
แสดงว่าไอ้เครื่องก่อนหน้าเมื่อกี้ที่บอกว่า200,000แสนกว่านี่คือเครื่องนี้ทำก่อน
เครื่องนี้ทำก่อนโทษทีครับเออ
เป็นเครื่องแรกเลย
เครื่องแรกที่ทำก่อนแล้วก็รีวิวอันเครื่องแรกด้วยครับผมเคสแรก
อ๋อโอเคครับ feedback ดีไหมผลตอบรับ
อ่าก็โอเคครับผมครับ
อืมโอเคครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของผลงาน ที่ผ่านมาที่ทางคุณโจนำเสนอแล้วก็ได้พูดคุยก็ถือว่า
ครับผม อ่าฮะ
เป็นการทำง่ายๆ
อืม
แต่คนเข้าถึงได้เยอะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็เพื่อนๆลองนำไป เรียกว่านำไปต่อยอดเอา
อ่าครับผมครับ
นะครับทีนี้มาถึง2เครื่องด้านหลัง
ครับ
คือ2เครื่องนี้ใช้จริงแล้ว
เดี๋ยวผมคิดดูก่อนว่าผมจะใช้อันไหนจริงๆ
<laughs> คือเพิ่งทำเสร็จเลยใช่ไหม2อันนี้
<laughs> อ่าครับผมครับ
ไม่นานมากน่าจะไม่กี่เดือนคืออันเนี้ยก็เริ่มที่จะเป็นแบรนด์เข้ามา support แล้ว
อ่าครับผมใช่ใช่ครับผม
อันนี้เป็นแบรนด์อะไร support บ้าง
อ่า
MSI แหละ
แน่นอนมี MSI ใช่ไหมครับแล้วก็มี Fractal
อืม
Define
ตัวนี้เป็น Defy อะไร
S2 ครับผม
อืม
แล้วก็มี Bit Power ครับผมมีพวก Water Cooling Accessory ใช่ไหมครับ แล้วก็ Power Supply ของ
อืม
Seasonic ครับผม พอดีทาง MSI เขา co-branding กับVenom
อ๋อ
เขาก็เลยเอ้ยอะไรถ้าเกิดคุณใช้ฮาร์ดแวร์ของเราอ่ะทำเป็น Venom theme ได้ไหม like โอเค fine อ่าฮะ
มันมีส่วนของอะคริลิกอันนี้คือตัดมือ
no อันนี้ตัดเลเซอร์
เลเซอร์แล้ว
ครับผม
ตัดจากไหนครับมีเครื่อง
ไม่มีเครื่องครับผมผมพอดีผมมีเพื่อนเพื่อนชื่อพจน์ครับผมครับ
ก็พด
อินดี้เลเซอร์
The Modder Season 1
ใช่ใช่คนนู้นครับเออ
ก็ รู้จักแหละในวงการ mod ก็คือ
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นสายงานเลเซอร์ตัดอะคริลิก
อ่า เลเซอร์ครับผม
อันนี้คือเราออกแบบแล้วให้เขาตัดให้
ใช่ใช่ครับผมผมออกแบบแล้วก็ไปบ้านเขาแล้วก็ไปนั่ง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 ดูเขาตัดเลเซอร์
นั่งดมกลิ่นอะคริลิกไว้
<laughs> เออ
อันนี้คือเราออกแบบทั้งหมดแหละแล้วก็ส่งงานให้พจน์อันนี้ก็คือไม่ได้โมอะไรเยอะแหละก็แค่
ใช่ไม่มีอะไรครับเออเออ
ทำอะคริ ลิกเป็นวีนอม
แค่ข้างหน้าเออ
แล้วก็จัดชุดน้ำคือแต่มันสวยตรงชุดน้ำนี่แหละ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเอ้ยผมมองว่าอันนี้เป็น ชุดที่เท่าไหร่ที่คือปกติเครื่องทุกเครื่องเราดัดชุดน้ำหมดปะ
<laughs> ไม่ครับผมมันจะมีบางเครื่องที่ผมใช้ AIO ด้วยครับผมครับ
เป็น all in one นะ ครับ
All in one liquid cooler ครับเออ ครับ
โอเคทีนี้เราข้ามมาเครื่องนี้ก็คือดูเหมือนจะธรรมดาพอสมควร
เครื่องนี้ เรียบหรูไม่มีอะไรมากครับเออแบบ
ไม่ต้องหวือหวาแบบเวอร์วัง
ไม่ต้องเวอร์ว้า sleek modern very basic ครับผมครับเออ
อันนี้เคสรุ่น
H500i ครับผมจาก NZXT ครับ
เดิมๆมันเป็นยังไง
เดิมๆมันเรียบๆไม่มีอะไรครับผม
คือฝาก็ไม่ได้มีลายอย่างนี้
ฝา ไม่มีลายแบบนี้แล้วก็
มีลาย NZXT ไหม
ไม่มีครับผมครับ
อ๋อนี่คือทำมาเอง
อ่าครับผมใช่ใช่ครับ
ด้านล่างด้วยป่ะฝาใสไหม
ด้าน ด้านล่างก็มันก็สีขาวเหมือนกันครับผมครับแต่ผมแค่เปลี่ยนเป็นสีดำแบบเอาแผ่นอะคริลิกมาทับเฉยๆครับ
แปะทับไปเลย
แค่นั้นเอง
เรียกว่างานง่ายๆแล้วก็
<laughs> ง่ายมากครับผมเออ
NZXT นั้นก็มาแปะจริงๆถ้าเราอยากได้เป็นเด่นขึ้นเราก็เปลี่ยนสี
เออ เปลี่ยนสีก็ได้ครับเออครับผมแต่คือผมพยายามจะอยู่ในคอนเซปต์ของเขาว่าแบบเรียบๆง่ายๆครับผมครับเออแค่นั้นเอง
ผมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะบางคนแบบว่า
ครับเออ
เฮ้ย อยาก mod เคสโอ้โหคิดไปไกลแล้วฟุ้งมากฟุ้งในความหมายคือโอ้โหต้องทำเยอะต้องทำยากจริงๆทำตามความชอบแล้วก็
<laughs> อ่าอ่า ครับ อ่าอ่า
ที่เราสามารถควบคุมงานได้
ใช่ใช่ครับพี่เออ
ซึ่งอันเนี้ย มันก็ดูแบบ เฮ้ยสวยดีแต่ทำได้แบบง่ายๆเลยข้างในไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ใช่ ข้างในไม่มีอะไรแค่บิวเฉยๆครับเออ ครับผมครับ
ทีนี้ถามเลยก็คืออย่างที่รู้กันแหละว่าในการ mod ก็จะมี Scratch Build กับ Tower Mod
อ่า
ซึ่งที่ผมคุยมาทั้งหมดเนี่ยเป็น Tower Mod ทั้งหมดเลยของคุณโจ
ทาวหมดอ่าครับผม
เคยอยากทำ Scratch Build ไหม
ยังครับผม <laughs> ผมคิดว่าอาจจะยากแล้วผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีการวางแผนเยอะมากครับผมเออเพราะ
กลัวว่าจะไม่มีเวลาแล้วทำมันไม่เสร็จ
หรือว่าอาจจะใช้เวลานานมากแล้วแบบกว่าจะปล่อยวิดีโอผมก็แบบโอ้
ก็อันนี้นะครับในส่วนของ <coughs> Modder Joe นะ ก็คือ
Basic Modder
เรียกว่า Basic Modder
Basic Modder ดีกว่า
อันนี้ ของจริงนะครับในส่วนของ Basic เพราะว่าหลายๆคนอย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยมัวแต่กังวลว่าโอ้โหเวลา mod แล้วไปดูของงานของแบบ
อ่า
ต่างประเทศหรือของไทยที่ทำมันแบบสุดๆแล้วก็ถอดใจเลย
อ่ามัน ใช่ใช่ครับผม
ยากว่ะไม่เอาแล้ว
อ่าครับผม
คุณโจก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยใช้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆใช้อะคริลิก
อ่า ครับ ใช่ครับ
ใช้สติกเกอร์เล่นแสงไฟ
ครับผม
แค่นี้ก็ทำให้เคสตัวเองดูดีได้
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Basic Modder โจมากๆนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
Basic Modder ครับผม ครับโอเคครับขอบคุณครับ